คุณยายของครอบครัวที่ทำนะเขาจะเดินออกมาแบบเขาเป็นคนจีนตัวใหญ่หน่อยอาม่า
อาม่าอาม่าอาม่าอืม
มา แล้วพอเราจะนั่งไม่ไม่ว่าจะนั่งกี่ครั้งเลย เขาจะมาแล้วเขาก็จะเดินออกมาแล้วเขาจะถามว่า
เอาอะไร
Andrew Biggs
กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ
เราจะมาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ um,
Negative คือทางลบบุคลิกในทางลบของคนทั่วๆไป
negative, yes. Yeah, absolutely. And this is going to be very interesting because um,
Come on, I am so exciting to see because I afraid I have a lot.
no. <laughs>
<laughs> Just a joke. อันนี้พูดเหมือน
No, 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 of course, no, that's not true. But anyway, it's good to know, it's good to have words that um,
Yeah,
that are uh,
come on.
that that will help us to um, explain our personality. First one is hostile.
Hostile
Hostile.
Hostile แปลว่าอะไรอ่ะ O H S T I L E ที่คุณแอนดูเขียนเนี่ยนะ
อ่าออกเสียงว่า
Hostile
hostile.
Hostile
Yeah.
What does it mean hostile?
Some people will pronounce this as hostile. Some people will say hostile.
อ๋อ เขา ควบเสียงเลย
It's up to you. แล้วแต่แล้วแต่คุณ
Hostile or hostile.
Yeah, up to you, whatever you want to call it like that.
Yes sir.
So, so hostile in English means ไม่เป็นมิตร
อ๋อ
Hostile.
เขาเรียกว่าพวกนี้แค่หน้าตาก็พิฆาตคนแล้ว
Yes, like that.
ถ้าพูดออกมาก็คาที่
เมื่อก่อนตอนที่ทำงานที่หนังสือพิมพ์ Nation จะมีร้านที่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะที่อยู่ใกล้ๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เอ่อเอ่อเวลาเที่ยงพอถึงเที่ยงผมจะนึกในใจว่าอ๋อต้องจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวแน่ๆ
มันจะมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเวลาไปนั่ง เหมือนคุณยายของครอบครัวที่ทำนะเขาจะเดินออกมาแบบเขาเป็นคนจีนตัวใหญ่หน่อยอาม่า
อาม่าอาม่าอาม่าอืม
มา แล้วพอเราจะนั่งไม่ไม่ว่าจะนั่งกี่ครั้งเลย เขาจะมาแล้วเขาก็จะเดินออกมาแล้วก็จะถามว่า
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรจ๊ะอืมอาม่า
ไม่มีจ้าไม่มีจ้าเอาอะไร
เหรอ แล้วอันยูตอบว่าไง
It's very, very hostile, her voice. But she was actually really nice because I would say, you know, ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอะไรสักอย่างอย่างนี้
อันดูไปพูดภาษาอังกฤษให้อาม่าฟังเลย
ดื่มอะไรขอน้ำเปล่าอย่างนี้เขาก็มาแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาบอกว่าพูดไทยเก่งนะ
อ่า <laughs> อาม่าชมมา
ทำให้เรารักอาม่าแต่ว่า she's very hostile. This is hostile in English.
คือแข็งแข็งเหรอดุดุ
Yeah, ไม่เป็นเพื่อนไม่เป็นมิตร
ไม่เป็นมิตรเลยบุคลิกแบบอื้อหือ
Yeah, it's a good word to know, hostile.
ไม่รับแขกไม่รับแขกภาษาไทยเขาพูดไม่รับแขกค่ะคุณผู้ฟัง
Yes, ไม่รับแขก is hostile.
ใช่ใช่หน้าตา
หน้าไม่รับแขก like that.
หน้าตาไล่ลูกค้าอย่าทำหน้าตาไล่ลูกค้าสิลูกถ้าทำหน้าตาไล่ลูกค้างี้ไปล้างจานหลังบ้านเพราะไล่ยังไงจานมันก็ไม่มีขาเดินออกจากร้านเราไปหรอกลูก
Do Do you, do you think that you are a hostile person?
ปุ๊กเหรอ
Mm.
ไม่มีทางเป็นไปได้เลย
No, you're not.
ถ้า ไม่โมโห
You're not.
<laughs>
<laughs>
ไม่ค่ะไม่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 มีหน้าตา hostile
No, no, no. I, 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 um, I don't think you're a hostile person at all.
ยกยกเว้นแต่มันสุดๆจริงๆอะนะแต่ปกติไหม
No. บางครั้ง yeah บางครั้งจำเป็นนะครับ อย่างเช่นเวลา
อ่าอ่า
โทรไปหาธนาคารแล้วก็รอ ยี่สิบห้า นาทีกว่าจะพบเจ้าหน้าที่นะครับ อย่างนี้ก็เราจะรู้สึก
Yeah
hostile แต่ว่าแม้อย่างนั้นก็ผมก็ยังพูดจาดีนะ
อ้าวคุณแอนดรูนี่เก่งนะ เก่งนะดีมากใจดีมาก
นะ
อืม
Uh, another word is dishonest. Now you know what you know what honest means.
อ่ะ honest แปลว่าซื่อสัตย์
Now dishonest.
ไม่ซื่อสัตย์
Yeah.
honest เพราะว่าคือคำว่า honest h honest ขอโทษ
Honest, honest.
แต่มันเป็น h เนาะ h o n e s t honest แปลว่าซื่อสัตย์ทำไมมันออกว่า honest ในเมื่อมันมีตัวฮอนคู่เอ้ยมีตัว h ข้างหน้า
โอเค คุณต้องมีสองเรื่องที่จะต้องสอนให้คุณออนมา และอยากจะให้คุณตั้งใจฟัง
อือฮะ
Number one อย่าเปรียบเทียบ H กับฮอนกฮูกนะครับ มันเป็นคนละภาษา แล้วก็สองคือมันมีหลายคำในภาษาอังกฤษที่มีตัว H ที่เงียบที่ silent อย่างเช่น hour ที่แปลว่าชั่วโมงนะครับ H O U R like that as well.
อืมอืม อืมอืม เหมือนคำว่า honest เนี่ยนะ
Honest ก็เป็นอีกคำหนึ่ง
พวกปิดทองหลังพระอะตัว h เนี่ยไม่ออกเสียงอ่ะ อื
Yeah.
ม
So dishonest ในภาษาอังกฤษ or dishonest
ไม่ซื่อสัตย์อืม
ไม่ซื่อสัตย์นะครับ Sneaky.
เนี่ย ขี้เหนียวเหรอ
No, no, but ยิ้ม because I think เอ่อเดี๋ยวผมถามทีหลังดีกว่าก่อนอธิบาย sneaky แปลว่า เจ้าเจ้าเจ้าเล่ห์นิดหนึ่ง
เจ้าเล่ห์เพทุพาเพทุบาย
นะแบบแบบแบบ yeah, I have to go uh, now I have to check that out.
อ๋อพวก เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์เพทุบาย
เอ๊ะแต่แต่มัน it's มันเหมือนมันไม่ร้ายแรงมาก
ส่อเสียดเหรอ
ส่อเสียด ลับลับล่อล่อๆคือ sneaky คือทำอะไรที่แบบที่แบบ
นิดหน่อยนิดหน่อย
yeah ไม่
เจ้าเล่ห์นิดนิดอื
yeah, like that.
มโอเค
Are you are you a sneaky person or not?
เนาะเจ้าเล่ห์มากก็มากไปเลยไม่ต้องนิดนิดหน่อยหน่อยหรอกเอามันเต็มเต็มไปเลยถ้าจะเจ้าเล่ห์ทั้งทีถ้าไม่เจ้าเล่ห์ก็ไม่ต้องเจ้าเล่ห์เลยเอาซื่อๆไปเลย
Really? ที่จริงเรามีอีกสองคำก็คือ cunning กับ sly ที่มีความหมายคล้ายๆเอ่อเหมือนกันเลยเจ้าเล่ห์
คันหนึ่งก็เสมอ
cunning C U N N I N G
คันหนึ่ง
cunning.
แม่คะนิ้ง
Yeah, like that. นี่ cunning แล้วก็มี sly S L Y เราจะพูดว่า sly as a fox เอ่อเจ้าเล่ห์เหมือนหมาป่า
อ๋อ
ใช่ไหม fox คือจิ
ฟอกแปลว่าหมาป่าถูกแล้ว
ใช่ถูกแล้วใช่ไหมครับ ไม่ใช่จะอะไรนะ เป็นอืมโอเคเอ่อสุนัขจิ้งจอก
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือ fox sly as a fox ก็คือแบบแบบ very sly, very cunning อย่างนั้นแหละ
yeah
So um, anyway, that's another one. Uh, another good one is ar- is arrogant.
arrogant
A R R O G A N T.
Arrogant ในภาษาอังกฤษนะครับแปลว่าแปลว่าหยิ่งยโสใช่ไหม
Arrogant Arrogant หยิ่งยโสโอ้โห
จองหอง
อืม
Arrogant.
ปุ๊กปุ๊ก
Arrogant is, is when you look down on somebody.
อืมอืมดูถูกดูถูก
Yeah. คุณออนมาบางครั้งเรารู้ดีนะครับ มีแต่คนเอ่อจับตามองคุณ
What yeah yeah
เอ่อไปช้อปปิ้งที่
ตลาดนัด
พารากอนอะไรพวกนี้
อ๋ออ๋อพารากอนเหรอโอเคโอเคโอเคเข้าไปพารากอนก็ได้อ่า
แล้วคุณเคยเวลาคุณเดินออกจากพารากอนแล้วก็อาจจะไปที่ตลาดที่อยู่ข้างๆ Do you ever feel arrogant or not?
อ๋อไม่ feel อะไรก็จะมีความรู้สึกว่านะ I feel happy โอ้ it's a cheaper more than พารากอน
Feel
ไปพารากอนเราไปดูไม่ได้ไปซื้อไอ้ที่เราซื้อจริงๆอะตลาดนัดแถวบ้าน
<laughs> Lazada ล่าสุดที่ผมไปที่ออสเตรเลียผมก็พูดถึงเรื่อง Lazada uh, buy it from Lazada and they said, "What is Lazada?" เขาไม่รู้เลย
อ้าวเหรอที่ออสเตรเลียไม่รู้จักลาซาด้า
ทำไมเอาไม่มี Lazada เหรอ Oh my gosh,
แล้ว เขารู้จัก Shopee ไหม
how do you buy things? <laughs>
เออแล้วเขาซื้อของจากไหนอะ
They have um they have something there. It's similar to Lazada but not not the same.
อ๋อแต่ไม่ใช่แบรนด์นี้
No Shopee as well.
อ๋อเหรอ
<laughs> Shopee or Lazada อยู่ได้ยังไง Arrogant, yes แปลว่าหยิ่งครับก็คือ arrogant.
Are you arrogant? No.
No, I don't think I'm arrogant. I come from Australia. I cannot be arrogant.
Why you say like that?
<laughs> Because we're not.
ไม่แต่จริงๆนะหญิงนี่ปุ๊กปุ๊กแบบมีคำสงสัย I have a some some I have a question.
Go ahead. อ่ะหลังเบรกนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
Why? Okay.